กระทะทองร้านทองกระทะทอง
หมอลำบอยสิมาปิดร้านแล้วหมอหมดหมอพอดี
มีพระสงฆ์เจ้าคณะจังหวัด
มาพอดี
เจ้าคณะอำเภอทั้ง
<laughs> แล้วสิได้กินบ่ล่ะเล่านั่น
บ่บ่เอาสุดท้ายคือมามาสุดท้ายมันจังได้
ยี่สิบอำเภอ ได้
โอ้มันจังจังได้แขนเนาะ
หลายนะ
มาร่วมงานพระราชพิธีนี้ด้วยนะครับ
หมอลำบอยมาพอดีกันแล้วจ้ะล่ะสาวออยอยู่ไสล่ะสาวออยก็ไปยืนใกล้หมอลำบอย
ข้าราชการผู้ใหญ่ ตั้งแต่นายอำเภอนะครับ
ไปยืนใกล้ในแม่ล่ะ
นายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการ
อ๋อเอาทำแม่หั่นนี่จ้า สวัสดีจ้า
ข้าราชการครูข้าราชการ
สาวออยหมอลำบอยเพิ่นมากินลงทานเนื้อย่างเอาบอยอย่าเฝ้าไปเว้า
ส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็ได้ร่วม
เพิ่นบ่ให้เฮ็ด
เท่ากัน
โฆษณาร้าน
อยู่ที่นี่
เพิ่นบ่ให้เฮ็ดแบบ
โฆษณาร้านให้เพิ่นนั่นน่ะน่ะ
นะครับ ตรงนี้พวกเราที่มาร่วมทำบุญ
บอย
ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนั้น
บอกเพิ่นทำแม่เนื้อย่างแซ่บ
ก็ นุ่งชุด
เนื้
บ่นั่น
ขาวนะครับนุ่งชุดขาว
อย่างอีหยังก็ละร้านอยู่ไสนี่
ร้านอยู่ไสแล้วว่าน่ะท้อง
ร้านอยู่เมืองอุดรเฮานี่ติ
อุดรโยเลยบิ๊กซี่มา
เสื้อขาวทำบุญนี่แหละครับ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ร้านทองกระทะ
ขาวทำบุญ
ข่อยทายกัน
น้ำมันปั๊มปั๊มน้ำมันติดใช่
ร้านทองกระทะทอง
เพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับท่านที่มาทำบุญ
ร้านทองกระทะทองเดี๋ยวนี้ร้านป้ากระทะทองมาเปลี่ยนร้านเปลี่ยนเป็นร้านทองกระทะทอง
เป็นความดีความงาม
ร้านทองกระทะทองร้านทองกระทะ
มาแล้วจะได้
<laughs>
ทองอยู่ทาง
ดูเป็นมงคล
เมืองอุดรธานีครับ
โอ้ยก็อยู่บ้านบ้านบ้านทางบ้านนั่นนั่นหนองขามนั่นแม่
นะครับ กับงานราชพิธี เรียนเชิญพี่น้องที่มาร่วมงาน
เด้
อยู่บ้านหนองขามแม่
ปฏิบัติตาม อย่างที่ว่าไว้นี้นะครับ
แซ่บบ่หมอลำบอยเจ้า
แล้วก็เรื่องโควิดนะครับ
แซ่บ
เจ้าหน้าที่อสม
แซ่บ ไปว่าจะไปกินลงทานเจ้าข่อยไปท่านได้เฮ็ดอยู่เขาว่าทาเจ้าอยู่เนาะ
รพสตก็ใหญ่นะครับ นำโดยคุณหมอ
มื้ออื่นแหม
เอาของไฟจันอ่อยมาวางไว้หั่น
คุณหมออุ๋ยบัณฑิตสหัสสานะครับ
นั่นแล้วเอามาวางไว้บ่หันแม่ตึงว่าสิไปท่านได้ทาหมอลำบอยแล้วท่านได้มาแม่ตึงได้ย่างหนีเลย
ตั้งจุดสกัดนะครับตั้งจุดสกัด ผู้ใดว่าฉีดวัคซีนมากก็บ่ให้เขาคนว่า
เลยว่าได้
แต่ก็ห้ามไม่ได้หรอกนะครับต้องมีเจ้าหน้าที่
มื้ออื่นสิเฮ็ดหยังบาดนี้ มื้ออื่นสิเฮ็ดหยัง
จักสิเฮ็ดหยัง
ต้องมีเจ้าหน้าที่
จักสิได้ข้าวหนมข้าวต้ม
เอาเจ้าก็สิมาลำณตอนใดซั่น
ตำรวจ ในระดับ
จักเหรอเพิ่นให้ลำบ่ล่ะ
เอาเพิ่นคือว่าเจ้าสิมาลำต่อกันกับพงศกร
เจ้าหน้าที่ ตำรวจเจ้าหน้าที่อส
เพิ่นให้ลำกันละ
เจ้าหน้าที่อปพรนะครับ
จักมันสิลำได้บ่ล่ะ
เอาผู้หำนั่นเด้ว่า
ทำหน้าที่ร่วมกัน เป็นการ
อัน
ป้องกันการระบาดของเชื้อโควิดนะครับ
หมอลำนกลำลงก็สิหมอลำบอยลำวางสิแหม
พวกเราก็ช่วยกันป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับ
เพิ่นเว้าแหม ฮะ
มันก็มีดอก
ถุงคือบ่มีล่ะ
แต่ว่าก็ป้องกันเอาไว้
เออไปขอถุงน้ำเพิ่นไปแม่แดง
ทุกวันนี้เชื้อโควิดก็ก็ฉลาดนะครับ เฮาใส่แมสมันก็บ่มาติดดอกแต่ว่าบัดเฮากินข้าวแหมเปิดแมสมันจอบเข้าหันนี่
อืม เจ้าก็เว้าท่านแม่บอย เว้าให้เพิ่นจักหน่อยได้มีหยังแซ่บแล้วก็มีแต่กินเลยแม่
คุณหมอวิเคราะห์ว่า
แซ่บแบบร้านเลาะทองกระทะทอง
เวลานี้แหละเวลาที่โควิดจะทำงาน
<laughs>
อยู่เมืองอุดรธานี
เวลาไหน
เออ
เพิ่นมา
เวลาเฮากินข้าวเปิดแมสนี่แหละ
เว้าเป็นตาแซ่บได้แม่กินอีจั่วอีจั่วให้เพิ่นเบิ่งได้แม่
ผู้ใดกินข้าวบ่เปิดแมสว่าได้ดีเนาะ ช่วงนั้นแหละครับโควิดมันจะจะเข้า
อืม
เอาอันเพิ่นตั้งให้ยืน
มันก็รู้จักว่ามีนี่รอดจังหวะนี่เนาะ
บ่มีบ้านนัง
โควิด
โอ้ยว่านั่ง <laughs> เจ้าสิไปนั่งอยู่บ่
คุณหมอว่ามานะครับก็เราให้ฟัง
พุ่นเราหาบ้านนังตัว
เอาเว้าให้เพิ่นจักกันอย่าเฝ้าผมท่านได้หัวก็ได้สองนาทีหนึ่ง ยับเข้าไปหั่นบอย ยับเข้าไปหาแม่ค้าพุ่นน่ะโอ้ยยับเข้าไป
ครับร้านทองกระทะทองอยู่เมืองอุดรธานีแซ่บเสียบไปเสียบไปนะไปในโรงทานหม้อหนึ่งหม้อบักใหญ่
จ้าก็ เออก็เว้าของซั่นนี่แม่เนาะเห็นว่าก็ได้
ตอนนี้ใกล้สิเบิดแล้วครับผมพี่น้องผู้มาตักตาบาบ่อยฮอที่ให้กินอยู่นี่
<laughs> เออก็วางซั่นล่ะแม่ก็ได้วาง <laughs>
ให้กินอยู่นี่เลยฮอมันบ่ก็สิว่าบ่อยฮอที่มันบ่มีบันฮอนแหม
เพิ่นว่า
ตักใส่เราจักสิฮอใส่หยังสิใส่หยัง
เพิ่นว่า เพิ่นบ่เอาถุงเพิ่นได้มาเพิ่นนั่งกินอยู่พุ่นเด้เพิ่นนั่งกิน
ตรงนี้พี่น้องที่
นั่งได้
ทุ่มหนึ่ง
ท้องว่างแล้ว
นั่งกิน
ทุ่มหนึ่งนั่ง
นะครับ
เป็น
กินอยู่พุ่นใน
หิว
เป็น
ไกลพุ่น
กระหายก็
ร้านแก้วฮ้อนยืนกินบ่แม่นนั่ง
โรงทานยังมีอยู่นะครับ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำชากาแฟ
เอาเว้าไปเจ้านั่น <laughs>
มีให้อยู่นะครับ
เพิ่นว่าบ่ได้ฮ้อบ่มีถุง
ฮ้อก็ได้กันบ่คันถือ ไป
<laughs>
ญาติ แซ่บ
คันบ่คร้านถือห่อก็ได้ว่าซั่นเลาว่า
จากแล้วผู้รับปากแล้ว
อืม
ก็เป็น
เอาอยู่
กิน
สาวอ้อยกำลังหัวอยู่นั่น <laughs> หัวอยู่วัดโลดอ้อย <laughs>
หัวอดหัวบ่ได้ดอกแม่
เรากินคำไงหลายหมอลำบอยแล้วไปรีกินเรา
อ๋อเหมือนหมอนี่แก้วเล่นบ้า
แม่น้ำบ่มีหรอบ่น้ำ
<laughs> ฮะ
นี่บ่
น้ำกินไปละ
ใช่แล้วเด้อสุดท้ายหมด
เต้
น้ำโคก
โอ้น้ำโค้งนั่นได้เอาไหมนั่น
เอาได้เลยบ่
เออเราได้เลยเงินเทไว้เห็นละ เออหยิบเอา
ขอบคุณค่ะเออจะมันจีเฮียถือดีๆ
อืม
ถือดีๆ
เทได้ละเอามาลำบอยเจ้าจะซื้อลอตเตอรี่อยู่บ่ ฮะ
ว่าว่าท่านได้ฝันไหมแม่
บ่ท่านได้ฝัน
เรายืนฝันกันเลยตัว ท่านได้ฝัน
<laughs> หันฝัน
ก็ได้ฝันนอนดีๆฝันดีเนาะ
เออ
ยืนฝันเลย
ท่านได้ฝันเราว่ะ เฮาว่าท่านได้ฝันอยู่เนาะ <laughs> บ่ฝันก็จะคุ้มให้ฝันเนาะมาลำบอย
ผู้ใช้ถุงก็ได้หลายก็ผู้ใช้ถ้วย
<laughs> เจ้าบ่หาถ้วยมาใส่เนาะ เออ ขอบคุณมากเด้อหมอลำบอยเด้
ครับขอบคุณครับ
อจ้า
ฝากติดตามเพจติดตาม YouTube แม่ตึ๋มนะครับ
ก็ติดอยู่ดีของพ่อหมอลำบอยก็ได้จ้าขอบคุณมากจ้า คนก็หลายหลายพุ่นน่ะของหน้าท้อง หมดพอดี แข้งหมอแล้วแม่ค้า ขอดหมอแล้วปิดหมอแล้วพุ่นซุ่มมาอุดหนุนซุ่มมากินก็ได้หลายค่ะ ขอบคุณมากๆเด้อจ้าเด้อ โรงทานเนี่ยย่างหน้าท้องหมดแล้วกระทะทองนั่นน่ะ
ครับขณะนี้
หมดแล้วบ่หน้าท้อง
ทาง โครงการช่วยชาติ
หมดแล้ว
มื้อนี้สองหมอ
จ้าขอให้ขายดีเด้
ของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน
อ ขอให้ขายดีมื้ออื่นเปิดร้านขายได้
มาแจกธรรมะครับ
ไหลมาเทมาเด้อหน้าท้องเอ้ย
เรียนเชิญเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่
ขอบคุณมากอันนี้แม่เติมชาแนลเป็นผู้อัดเด้อนี่จ้า
เตรียมสถานที่อันเหมาะสมให้กับท่านนะครับ
แซ่บบ่ยายแดง นายแดงเว้าก็บ่ได้แล้วอิ่มแซ่บหลาย <laughs> ยกตะโปให้
เป็นโครงการช่วยชาตินะครับ
<laughs> ขอบคุณมากจ้า
ตามหาบัวญาณสัมปันโน